สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแถลงโต้ข่าวลือโอลิมปิกประกาศรับรองวอลเลย์บอลหญิงไทยได้สิทธิไปแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ สืบเนื่องจากกรณีการเผยแพร่ข่าวทางสื่อต่างๆว่าโอลิมปิกประกาศอย่างเป็นทางการว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยได้สิทธิไปแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยขอเรียนว่า ข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงข้อเท็จจริงคือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้ประกาศให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ ประเทศที่ได้สิทธิในการเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกโดยอยู่ในสาย C ซึ่งประเทศโปแลนด์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันไปเมื่อวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประเทศที่มีคะแนนสูงสุดลำดับที่ หนึ่ง และ สอง ของกลุ่มได้สิทธิเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสได้แก่สหรัฐอเมริกาและโปแลนด์ส่วนไทยได้ลำดับที่ สี่ ไม่ได้สิทธิเข้าร่วมการแข่งขัน ในขณะเดียวกันก็มีการจัดการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกอีกสองสายที่ประเทศจีนและญี่ปุ่น ผลปรากฏว่าประเทศที่ได้สิทธิเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ คือประเทศโดมินิกัน เซอร์เบียบราซิล และตุรกี โดยสรุปขณะนี้ได้ประเทศที่ได้สิทธิเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ แล้ว เจ็ด ประเทศได้แก่ หก ประเทศที่ผ่านการคัดเลือกกับฝรั่งเศสประเทศเจ้าภาพ ประเทศที่ แปด และ เก้า จะเป็นประเทศตัวแทนของทวีปแอฟริกา และเอเชียที่ยังไม่มีตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน โดยคัดเลือกจากคะแนนอันดับโลกดีที่สุดในทวีปนั้นๆ ซึ่งในทวีปเอเชียน่าจะเป็นจีนหรือญี่ปุ่น ยังคงเหลือประเทศที่จะได้สิทธิเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ อีก สาม ประเทศ สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติจะคัดจากประเทศที่ยังไม่ได้สิทธิเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกตามอันดับโลกหลังจบการแข่งขัน VNL รอบแรกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอเรียนข้อเท็จจริงให้ทราบโดยทั่วกัน